มันมีวิธีการมอง รูปแบบ pattern นั่นแหละ ถ้าเรามองไม่ออกเราเล่นไหม
ไม่
ไม่เล่นถ้าไม่เล่นเราก็เอาง่ายเรา
ไม่ได้
ควบคุมความเสี่ยง เรามองไม่ออกเราจะเข้าไปเสี่ยงทำไม ถูกไหมถ้าเรามองว่ามันใช่แน่ๆเราเข้าไปเสี่ยงดีกว่าอย่างน้อยไม้นั้นเจ็ดสิบสามสิบเรามองว่ามันใช่มันต้องได้เจ็ดสิบแล้ว เสียคือสามสิบอ่ะ มันต้องมีได้มีเสีย อืม เพราะมันเป็นค่าเงิน currency มันต้องมีแรงสวิงแรงเหวี่ยงของมันไปเรื่อยทำยังไงให้เราเอื้อมใกล้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ได้มากที่สุด
ให้ตัวเองแม่นเร็วๆเงี้ยค่ะ พยายามมอง pattern ที่ส่งไปให้บ่อยๆ แล้วก็มองกราฟบ่อยๆค่ะ เพื่อที่หาตัวที่ อยู่ใน pattern ที่ส่งไปให้ว่าเออตัวนี้มันใช่ไหมใช่ไหมอะไรเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เราแม่นไวขึ้น
เหมือนกัน
จุดแรกที่เราต้องมองก่อนเลยว่า จะหา
เทรน
หาแนวมันอะ อย่างตรงนี้มา sideway จุดตรงนี้มัน sideway เอาแถบสี อย่างเงี้ย แล้วราคาเบรกขึ้นไปได้ นะราคาเบรกขึ้นไปถ้าอย่างเงี้ยเรามองว่าเทรนตอนนี้มันเป็นเทรนฝั่งไหนฮะ
ขึ้น
ขาขึ้น ตอนนี้มันเป็นขาขึ้น แต่ เดือนนี้มันกำลัง บอกว่าอะไรฮะขึ้นหรือลง กำลังบอกว่าลงตอนนี้ ไฮเนี้ยยังไม่สำคัญมาสำคัญที่ไฮนี้แล้ว เรามาตีเส้นอย่างนี้ กับตีเส้นนี้ มันจะได้กรอบตรงนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราดูแล้วว่าราคาตรงเนี้ยใกล้ราคาเปิดปิดมากที่สุดนะ ตีอย่างนี้ก็ได้
ตียอดที่สูงที่สุดเหรอคะ
สูงสุดหนึ่ง แล้วก็ใกล้ราคาเปิดปิดไส้ที่มันอยู่เป็นราคาเปิดปิดอะที่ใกล้ที่สุดอีกที่หนึ่งเราจะได้กรอบโซนเนี้ยตรงเนี้ยคือแนวต้านแหละ ถ้าราคาวิ่งลงมาปุ๊บมันต้องมาหาแนวนี้ มันต้องวิ่งมาหาแนวนี้ มันต้องวิ่งมาในกรอบนี้ พอชนกรอบนี้ปุ๊บ ถ้ามีแท่งกลับตัวเราก็ขึ้นไปเล่น หาฝั่งนี้ อันนี้มันเป็นมันนะ เราเอากรอบตรงนี้นะ เราจะเห็นตอนนี้ วิ่งวิ่งทำไมฮะวิ่งลง กรอบมันจะอยู่อย่างนี้ Daily มีแนวรับอยู่ตรงนี้ นะเราตีอย่างนี้ก็ได้ เราตีตรงเนี้ยเสมอกันตรงนี้มีนัยยะ แล้วมาตรงเนี้ยมัน overlap ลงมาเนี้ยปล่อย
ฮัลโหล
ให้มันพาดผ่านมาเลย แรงมันทิ้งมาขนาดเนี้ยคิดว่ามันจะเบรกได้ไหม ใกล้แนวเนี่ย
แกหู
เบรกคิดว่าเบรกได้ฮะแต่มันยังไม่เกิด spinning ชะลอ อืมบางทีเราเห็นปุ๊บมันเป็นแท่งกลับตัวปั๊บเข้าเลยอ่ะโดน เราต้องดูก่อนหน้านั้นด้วยว่ามันเคยชะลอราคามาหรือเปล่า ก่อนที่มันจะกลับมันจะต้องชะลอราคามาก่อน มันกำลังวิ่งลงมาจุดเราก็หาจุดเอาแค่แนวนี้ ให้มันวิ่งทิ้งลงมาเอาแนวนี้ก่อน หาแค่ใกล้ๆแค่นี้นะ ไม่ต้องไปหาไกลๆแนวต้านก็หาใกล้ๆจากตรงนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ราคาวิ่งลง อ่ะราคาวิ่งลงมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ถูกไหมฮะ แล้วมันจะเด้ง ทำไมถึงเด้งมาตรงนี้เพราะตรงนี้คือแนว รับแล้วเบรกมาเป็นแนวต้านเราต้องมองอย่างนี้ ถ้าจะให้มันเด้งขึ้นมันต้องเป็นลักษณะแบบนี้ ตรงเนี้ยที่ผมไม่ตีเพราะว่ามันพาดผ่าน อย่างเงี้ย มันไม่สมเหตุสมผลละ มันไม่ smooth อะตีไปปุ๊บแล้วมันโดนสะดุดอะ ข้ามเปลี่ยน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  มาเอาอันที่มันไม่ค่อยโดนอย่างเงี้ย มันวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ยคือการวิเคราะห์ ในรูปแบบการวิ่งของมัน จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้หา หาแนว ปัจจุบันตอนนี้เราเห็น ไฮ อยู่ที่ไหนอ่าไม่ต้องมองเป็นแท่งเทียนเลยก็ได้เราก็เห็นอย่างเงี้ย เราจะเห็นเป็นอย่างนี้ แนวรับอยู่ไหนบ้างมีตรงนี้หนึ่งจุด ตรงนี้ตีได้ไหมตีไม่ได้ติดนี่แหละตรงนี้ตีได้ไหมตีได้ผ่านมาอย่างนี้ ตรงนี้ตีได้ไหมตีได้มาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ตีได้ไหมจะอยู่อย่างนี้ แนวจะต้องตีแบบนี้ ตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุด อ่าอยู่ตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุด จะต้องตีแบบนี้ ถ้าราคาวิ่ง ถ้ามองแล้วอ่ะมาเด้งตรงนี้วิ่งขึ้น เบรกนี้ได้ กลับมาเทส วิ่งขึ้น กลับมาที่เดิม แล้วก็วิ่งขึ้นนี่คือมันต้องทำเป็นขาขึ้นแบบนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่
ไอ้อย่างนี้ครบครบสามครั้งเลยนะครับ
ครบสามครั้งคืออ๋ออันนี้คือภาพอันนี้คือวิ่งแบบให้เห็นเป็นเห็นว่าวิธีการหาแนวรับแนวต้านถ้าเมื่อไหร่ที่ราคาวิ่งสมมตินะ มันมาอย่างนี้
เต็มลง
แล้วลงมาอย่างนี้ อาจจะไม่ลงก็ได้ ถ้ามันเบรกขึ้นไปได้เราก็ไปหาไฮที่สูงขึ้น ตรงนี้ นะ เราก็จะได้ตรงนี้ ถ้าเบรกตรงนี้ได้เราก็ย้อนกลับไปอีกที่มันสูงกว่านั้นอีก หาถัดไปเรื่อยๆ ผมจะไม่หาจากตรงนี้ละ นะตรงนี้กลายเป็นมีนัยยะไหมผมมาตีแค่ตรงนี้ปุ๊บเลื่อนออกมาปุ๊บแนวรับแนวรับ นะ แล้วตรงนี้ตรงนี้ที่ไม่ตีแถวตรงนี้ที่ไม่ตีเนี่ยมีแนวรับเหมือนกันทำไมไม่ตีเพราะเวลาพาดผ่านมาปุ๊บมันมาชนอันนี้ ก็แสดงว่าไม่ใช่ละเราก็เลื่อนออกไปเลย นะมาเป็นอันนี้ นะถ้าตีเอายอดนี้ได้ไหมไม่ได้ละต้องเปลี่ยนเป็นยอดนี้แทน มันก็ต้องมาชนแบบนี้ จากตรงนี้ได้ไหมยอดนี้
ได้
อืมตรงนี้ก็ได้แล้วก็มายอดนี้เลย อืม เนี่ยวิธีตี แต่ส่วนใหญ่ผมตี ให้ให้พี่บีเคยเล่นนะ เล่นแค่สามเส้น รับเส้นกลางเส้นต้านเส้น แล้วก็สลับอัปเดตไปเรื่อยๆวิ่งวนอยู่ในเส้นนั้นนะมันจะได้เป็น sniper ทีละช็อตทีละช็อตทีละช็อต หลุดเส้นนี้ปุ๊บตามไปเส้นนี้หลุดเส้นนี้ปุ๊บตามไปอีกเส้นหนึ่งอืม เนี่ยตีแค่ต่ำสุดคือ เอช หนึ่งแหละแต่ถ้าเกิดแค่จบ เอช หนึ่งผมก็ตี เอช สี่ ดีกว่า
ถ้าตี เอช หนึ่ง แล้วมาเล่น มาหาจังหวะเข้าในใน time frame ห้านาทีได้ไหม
เอช หนึ่ง ใน time frame ห้านาทีเหรอถ้าอย่างเงี้ยมองปุ๊บตรงนี้เป็นแนวต้านยอดนี้ใช่ไหมเป็นแนวต้านนะ ตลาดวิ่งลง แล้วทำการ rebound กลับ ตรงนี้ S เป็น W เรามาหาตรงนี้ เอาจุดนี้นะ ที่ไส้นะดูว่ามีแท่งกลับตัวไหม มี dark cloud ป่ะ เข้าได้ไหมฮะแนวต้านของ เอช หนึ่ง ไปเข้า dark cloud ของ เอ็ม ห้า พวกนี้มันสร้างเงื่อนไขมีนัยยะของมันหมดอะก่อนที่มันจะกลับ อย่างเงี้ยก็เข้าได้ ที พี ตรงไหนมันวิ่งลงมาตรงนี้คือแนวอะไรฮะเข้า เอ็ม ห้า ออก เอ็ม ห้า ก็เข้าอย่างเงี้ยออกอย่างเงี้ยต้านนี้คือแนวรับนี้ เรา sell ที่แนวต้านมาออกที่แนวรับ เป็นแบบนั้น แล้วก็ต้านเก่าต้องมาเป็นรับใหม่ มันเด้งลงมาอย่างนี้ปุ๊บปิดที มันเกินไปตรงนี้ขายหมูไหมขายหมู ยอมไหม
ยอม
ยอม
กูจะใส่ sell ต่อเลย
เบรกเอาไม่เล่นไงพี่ถ้ามันเบรกไปปุ๊บมันเป็นสัญญาณเตือนที่มันจะต้อง ลงต่อแต่มันจะต้อง rebound ขึ้นไปก่อน ตลาดวิ่งมาดูมันทำยอดได้ไหม เอาเอาตรงนี้ยอดแรกปุ๊บสุดตรงนี้แล้วมันย่อลงขึ้นไป test ขึ้นไป test ไม่ผ่านละสามทีละหนึ่งขึ้นสองขึ้นสามขึ้น ร่วง ที พี ไหน ที พี เอารับเนี่ยที่มันเคยวิ่งลงมาเบรก เห็นไหมตัวนี้ลงมาแตะปุ๊บยังเด้งเลย ก็ sell ทีละช็อตไป สิบสาม คุณหนูนี่ยี่สิบสี่
ใช่
ยี่สิบห้า
ชอบเผลอ sell ต่อที่บอกว่าจะ sell
อย่าไปตามนะเอาง่ายๆย้ำตัวเองให้ได้อย่าไปตามมันเหมือนเราตกรถไปแล้วตั้งแต่ต้นเทรนอะ
ไม่ไม่หมายถึงว่าพอได้แล้วปล่อยปิดแล้วก็เข้าใหม่
อย่าไปรีบเพราะเรามองไม่ออกพอเราปิดปุ๊บเราจะรู้ได้ไงมันไปทางไหนต่อ ถูกไหมพอปิดปุ๊บพี่รู้ได้ไงอ่ะถ้าปิดไปปุ๊บพี่โดน ที พี แล้วพี่จะเล่นแหละ
เหมือนเหมือนว่ายังคิดว่ามันจะลงต่อแต่ปิดปิดเอากำไรมาก่อนแล้วเปิดอันใหม่จะเป็นอย่างนั้นนะ
แล้วทำไมพี่ถ้าคิดอย่างนั้นพี่ไม่ถือต่อเลยล่ะ
ก็กลัวว่าไอ้ที่ได้จะไม่ได้
ถ้าพี่คิดว่าพี่จะมองว่าไปต่อ
ไม่เป็นอย่างนี้
พี่ก็ปล่อยให้มันไปต่อเลยโดยที่พี่สามารถใช้ stop loss เลือกมาล็อกกำไรไว้ก่อน
อย่างนั้นดีกว่า
อย่างนั้นดีกว่าแล้วก็ปล่อยให้มัน run ไป
พี่ใช้เทคนิคผมคือถ้าอย่างนี้ปุ๊บมันเบรกผิดทางพี่ไปดู time frame เล็กกว่า แค่นั้นแหละปลอบใจตัวเอง
เอาใจตัวเองเฮ้ยมันต้องไปแล้วแหละ
เฮ้ย time frame เล็กมัน firm ลง time frame เล็กไม่ firm ลงปุ๊บผมไป time frame ใหญ่เฮ้ยมัน firm ลง
ใช่ไหมอย่าไปสลับเล่นไงอืม
เล่นจบนั่นนะครับ
เล่นจบอันไหนคืออันนั้นจบไปแล้วก็ปล่อยไปเลยเรามองออกได้แค่นี้ก็คือแค่นี้ อืม แต่ถ้าอย่างนี้เรามองปุ๊บแล้วเฮหนึ่งมันกลายเป็นอะไรเฮ้ย กลืนมาหมดเลย ลงมาตรงนี้เห็นไหมแท่งเนี้ยก็ rebound เหมือนกัน นะเท่ากับว่าเราได้แค่ตรงนี้ จากตรงนี้ลงมาตรงนี้ นะที่มันก็ไปต่อได้อีกอย่างตรงนี้ถามว่าเข้าตรงนี้ได้อีกไหม ตรงนี้ก็เข้าได้อีก เนื้อเทียนเนี่ยตัวราคาจริงอ่ะมันมาถึงตรงไส้แล้ว มันต้องไปต่อ
มันถึงลงต่อ
หมายถึงลงต่อเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยทำไมทำไมตัวเนี้ยมันถึงไม่ rebound กลับขึ้นไปล่ะ
ไม่มีแล้ว
มันไม่ได้ทำเป็น double มันต้องทำ double แล้วมันถึงจะขึ้นไป
ถ้าลงมาทำ double ถึงว่าจริง
ใช่ถ้าแท่งนี้นะแท่งแท่งวันจันทร์มาปุ๊บนะของชั่วโมงแรกปุ๊บกลับมากลายเป็น คล้ายๆเหมือน hammer อย่างเงี้ย เด้งกลับขึ้นไปเลยพอเรามองเป็น double แล้วมันจะกลับไปถึงไหนมันจะกลับมายอดเนี่ย แนวต้านเนี้ยเพราะตรงเนี้ยแยกไปตรงเนี้ยคือครั้งที่หนึ่ง แล้วมันพักตัว วิ่งลง ถ้ามันพักตัวเราวิ่งขึ้นมันจะกลับมาหายอดนี้ มันจะทำนิสัยแบบเนี้ยเสมอ
อาจารย์ว่าจากจากกราฟตรงเนี้ยไอ้ตรงแท่งเทียนตรงเนี้ยนะไอ้สีแดงเนี้ยมันบอกว่าให้เราเข้าได้ตาม pattern นะครับ
ใช่
แต่ทีนี้มันไปเกิดตอนบ่ายวันศุกร์หรือว่าสองทุ่มวันศุกร์อย่างเงี้ย
อืม
น่าเข้าไหมครับ
ก็ต้องเข้า ข้ามก่อนก็ต้องข้าม อ่ะจบภายในวันที่โดดออกสมมตินะมันมาอย่างนี้ปุ๊บเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันกลืนกินมันจะต้องวิ่งลง แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณสี่ทุ่ม พี่จะนอนแล้วพี่จะปิดมาอยู่แค่นี้ พี่ sell ตั้งแต่ตรงนี้มาพี่จะปิดตรงนี้ไหม ไม่ปิดพี่จะเอาจบรอบหรือพี่จะเอาจบวัน เลือกเอาถ้าพี่เอาจบวันปุ๊บพี่ต้องมาหาจุดเข้าใหม่ที่มันอยู่กลางทางแล้วอะ
แล้วที่เขาบอกว่าวันศุกร์มันจะผันผวนมากเนี่ย
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันนะ
วันศุกร์เป็นอะไรที่มันนิ่ง ซะส่วนใหญ่ วันจันทร์เป็นวันที่ตลาดเปิดแม่ค้าเพิ่งวางแผงเลยยังไม่ได้เอาของลงเลยไม่รู้เลยขายกดเข้าไปเลยจะรู้ได้ไงแม่ค้าขายอะไร ยังไม่รู้ตลาดไม่บอกทิศทางเลยว่าจะทางไหน เสร็จปุ๊บตลาดเปิดอ่ะช่วงบ่ายแม่ค้าวางแผงแล้วเรารู้แล้วมันเป็นเทรนขึ้นหรือเทรนลง วันอังคารเราถึงจะเริ่มละสังเกตการณ์
เอ้า
เล่น
ไม่เป็นกัน
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเล่นนะ ขี้เกียจ
ไม่แต่ว่าเราก็ดูของเซนวีได้อยู่
ได้ดู week ได้แต่ถ้า week มันยังเป็นแบบแท่งเต็มๆเนี่ยพี่ก็
ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
อืมดูไม่รู้เรื่องก็ไม่มองเลย
แล้วอย่างเงี้ย มันมันมันลงมาเงี้ยพี่จะเข้าเลยหรือพี่ว่าอย่างน้อยๆมันต้องมี rebound อยู่แล้วอะถูกไหม
ใช่มันต้องมี rebound การ rebound ของมันอะบอกแล้วแท่งคาบต่อมา อย่างแท่งเนี้ยเป็นแท่งบอกว่า จะวิ่งลง
ถูก
แท่งนี้คือแท่ง breakout
อ่า
มันต้องเป็นแนวรับนี้กลับมาเป็นแนวต้าน
ถูก
เนี่ยครึ่งแท่งของมันอะมันจะเป็น pivot
แล้วพี่ก็จะเข้าเลยรอครึ่งแท่งก่อนรอไปก่อน
ใช่แต่ไม่เสมอไปบางทีพี่ก็เข้าตรงเนี้ยโป๊ะแล้วก็ปล่อยไปเลย
แล้วก็ไปอีกไม้หนึ่งอย่างนั้น
อืม เหมือนไปซ้ำมันอีกทีอะได้ไม่เกินสองไม้รู้เรื่อง
แล้วก็ปล่อย
แล้วก็ถ้ามันเลยจุดนี้ไปปุ๊บก็ cut ไป
เอาหางเลยใช่ไหม
หางเลยหางไปมีบวก spike ขึ้นไปอีก จะเป็นอย่างนั้น
แล้วในหนึ่งวีคห้าวันนี้วันไหนผันผวนสุดนะ หรือว่าดูกราฟเป็นหลักดีกว่า
ของพฤหัส
มีการถามนะ
ไม่รู้ดาวส่วนตัว
ดูข่าว
แล้วแต่แล้วแต่คนที่มองนะความผันผวนคืออะไรคือข้ออ้างของคนที่มองไม่ออก
ดูข่าว
<laughs> มองไม่ออกไม่รู้ตลาดผันผวน อ้างไปก่อนอืมแต่จริงคือบางทีเราก็มองออก
ก็คือมันสามารถจะวิเคราะห์จากกราฟได้
ได้ได้หมดเรามองจากกราฟไปดีกว่า
แล้วที่อาจารย์บอกว่าวันจันทร์ไม่น่าเข้านี่หมายความว่า
ก็คือตลาดมันอาจจะมีอย่างเจอ Black Monday
ยังไม่ค่อยมีแผง
ไอ้เดี๋ยวกูอะไรก็ไม่รู้เงี้ยวิ่งสวัสดิ์เฉวียนเกินไปอะไรเงี้ยบางทีมันก็มีอยู่ช่วงนั้น อืม พวกตลาดเพิ่งเปิดยังไม่นิ่งเงี้ยไม่เล่นรอตลาดนิ่งๆให้มันค่อยๆคล้อยตาม น้ำเชี่ยวไม่เล่นเล่นน้ำนิ่งๆอืม จะเป็นสไตล์อย่างนั้น อย่างบางทีเนี้ยถ้าวันจันทร์วันศุกร์ปุ๊บเราเจอสมมติเจอบางทีมันคือ เดี๋ยวผมจะให้ดู น่าจะเป็น shooting นะเพราะ bar chart มันเป็น shooting เดี๋ยวดูแป๊บ เล่นชั่วโมง